หยุดใส่ร้ายกันสักที ให้จบไปได้ไหม ไม่อยากให้ใคร
โอ้สวัสดีครับเพื่อนรักแฟนเพลงของผมทุกคนผมนิดอีกเวงครับเอ่อวันนี้ผมมีเพลงใหม่มาให้บอกไปกับเพื่อนๆได้ฟังกันนะครับเอาไปฟังกันดีกว่าครับ
เขาเข้าใจ ว่าเป็น เรื่องจริง
ตอนนี้ผมไม่ไหวแล้วครับขอไปเกาก่อนครับโอ้ยคัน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 
สิ่งที่ฉันต้องพบ เจอ ไฟไฟไฟแผดเผาสุมไฟเข้าไปให้มันร้อนแรง ที่ใดมีความขัดแย้งพร้อมใจกันไปสร้างความร้าวฉานเพราะมันคือหน้าที่ของเรา ต้องแผดเผาให้มันวอดวายชิบหายเท่าไรยิ่งดีเท่านั้น สุมไฟให้มันแรงขึ้นอีก ให้ร้อนแรงดังไฟเผาทำลาย ก็สุมไฟให้ชิบหายเข้าไป แต่หากเกิดปัญหาก็จำไว้ ไม่เกี่ยวกับกู เออ ไม่เกี่ยวกับกู นะ